หนูติดสวนศูนย์อุบลราชธานี
ไม่ได้ได้ความรู้อะไรเลยเหรอไออันเนี้ยหรือว่าจริงๆได้ความรู้
ได้มาอยู่นิดนึง ได้แบดมินตันมา <laughs> เข้าค่ายไปเล่นแบด <laughs> สอบเข้าเตรียมอุดมนะคะ หนูเข้ามาทางโควต้าจังหวัดได้ที่1ของโควต้าจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ ตอนอยู่เตรียมอุดมก็ได้อยู่ห้องคิงค่ะ เวลาหนูรู้สึกว่าตัวเองช้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หนูจะคิดว่าแบบ1วันมี24ชั่วโมง ถ้าเราอัดยังไงมันก็ต้องทันอยู่แล้วค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่ออรดาจิตวรวิสุทธิ์เหมียวหุยค่ะ มาจากโรงเรียนเตรียมอุดมค่ะ ตอนนี้สอบติดคณะแพทย์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ คะแนนกสพทรวม 72.59 ค่ะ เลข 85 เคมี 80 ค่ะ ตอนประถมหนูเรียนอยู่อุบลค่ะ อนุบาลอุบลราชธานี ก็คือแบบยังไม่ได้จริงจังอะไรขนาดนั้นเลยแบบยังเล่นอยู่มากๆเลยค่ะ ยังรู้สึกสนุกกับการเล่นกับเพื่อนอยู่เลย ตอนประถมมีไปพวกสสวทเพชรยอดมงกุฎอะไรเงี้ย ตอนประถมใช่ไหม หนูก็สอบเลขแล้วก็วิทย์ แต่ว่าจะได้เลขอย่างเดียวเลย เพราะว่าตอนประถมไม่ค่อยเก่งวิทย์เลยค่ะ ก็เลยพยายามแค่เลขอะไรเงี้ย วิทย์หนูก็จะแบบเหมือนเทเลย อยู่เบญจมมหาราชค่ะ อุบลเหมือนกัน ชีวิตม.ต้นคือรู้สึกเป็นช่วงเวลาที่ดีมากๆเลยค่ะ สนุกมากๆ แบบได้ทำอะไรหลายๆอย่างเลย คือหนูอยู่ต่างจังหวัดมันเลยจะมีค่ายที่ได้ไปต่างจังหวัดอีกทีเยอะค่ะ ก็เลยแบบสนิทกับเพื่อนมากๆ แล้วก็ได้อยู่ด้วยกันทั้ง3ปีเลย ตอนม.ต้นโรงเรียนหนูจะมีแบบห้องเรียนพิเศษ แล้วก็ห้องเรียนปกติค่ะ หนูอยู่ห้องเรียนพิเศษ ตอนม.ต้นก็สอบสอวน.หนูติดสวน.ศูนย์อุบลราชธานี หนูได้ถึงแค่รอบหนึ่งค่ะ เพราะแบบเข้าไปเหมือนเข้าไปเล่นเลย <laughs> อะไรอย่างเงี้ย ก็เลยแบบได้ถึงแค่รอบหนึ่ง
ไม่ได้ได้ความรู้อะไรเลยเหรอไออันเนี้ยหรือว่าจริงๆได้ความรู้
ได้มาอยู่นิดนึง ได้แบดมินตันมา <laughs> เข้าค่ายไปเล่นแบด <laughs> ไม่ค่อยมีค่ะ ส่วนใหญ่จะกลางๆหมดเลย แต่จริงๆหนูจะชอบเลขมากสุด ก็รู้สึกว่าทำได้ดีบ้าง แล้วก็บางทีก็ไม่ได้ดีขนาดนั้น ตอนม.ต้นชอบพี่เมฆมาก เขาสอนดี โจทย์ดี ตอนทำข้อสอบอยู่ก็คือรู้สึกว่าแบบนึกถึงหน้าพี่เมฆ ตอนอยู่ม.3 หนูก็มีแผนจะเข้าเตรียมอุดมตั้งแต่แรกเลยค่ะ หนูชอบเตรียมอุดมอะ รู้สึกมันแบบกิจกรรมเยอะ เริ่มอ่านจริงๆม.3 เทอม 2 ทำโจทย์เยอะๆ ส่วนใหญ่เป็นเน้นโจทย์เลยตอนนั้น โจทย์จากหนังสือของรุ่นพี่ ตอนนั้นหนูตั้งใจจะเข้าโควต้าอยู่แล้วด้วย เพราะว่ามันน่าจะง่ายกว่ารอบทั่วไปค่ะ แบบไม่กดดันเท่า สอบเข้าเตรียมอุดมนะคะ หนูเข้ามาทางโควต้าจังหวัดได้ที่ 1 ของโควต้าจังหวัดอุบลราชธานีค่ะสำหรับน้องๆที่อยู่อุบลแล้วก็อยากเข้าโควต้าจังหวัดนะคะ ที่จะเข้าโรงเรียนเตรียมอุดมก็อยากให้เก็บเกรดมาดีๆตั้งแต่ม.1 เลย คือบางทีเข้าม.1 มาแล้วเราจะแบบชิลอยู่อะไรเงี้ย มันอาจทำให้เราหลุดเกรดไปแล้วก็ไม่ได้โควต้าได้ ก็อยากให้ตั้งใจตั้งแต่ตอนนั้นเลยค่ะ เพราะว่าโควต้าจังหวัดเนี่ยมันรับน้อยก็จริง แต่ว่าโอกาสที่จะเข้าได้มันเยอะกว่าจริงๆค่ะ ตอนอยู่เตรียมอุดมก็ได้อยู่ห้องคิงค่ะ ตอนแรกก็ไม่คิดว่าจะได้เกรด4 หนูก็แบบตั้งใจอ่านหนังสืออะไรเงี้ยแบบเหมือนทำของตัวเองให้ดีที่สุดค่ะ ไม่คิดเหมือนกันว่าจะได้อยู่ห้องคิงเตรียมอุดม เพราะว่าตอนเข้ามาคิดว่าแบบเพื่อนๆต้องเก่งมากๆแน่เลย เพราะว่าหนูมาจากต่างจังหวัดอะไรเงี้ยค่ะ แต่หนูก็แบบทำของตัวเองให้ดีที่สุดอะไรเงี้ย สุดท้ายก็ได้ห้องคิงค่ะ
ก็แปลว่าหนูก็อยู่แรงดีในเตรียมอุดม
<laughs> ตอนหนูเข้าเตรียมมาแรกๆก็แบบกะจะเรียนชิลๆอะไรอย่างงี้ <laughs> แบบว่าไม่ได้ตั้งใจมาก สุดท้ายหนูก็เหมือนแบบเพื่อนอ่านหนูก็อ่านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็แบบกลัวตกด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยตั้งใจอ่านมากเลย สอบออกมาได้ก็ดีค่ะ ตอนนั้นหนูรู้สึกว่าหนูก็อ่านไปเต็มที่ของหนูไม่ได้คิดว่าแบบสอบตกต้องไปโรงอาหารอะไรเงี้ย โฟกัสที่ว่าเราอ่านตอนนั้นนะคะ แล้วก็แบบทำเต็มที่อะไรเงี้ย ตอนม.4 ได้เรียนพี่แม็กก็รู้สึกว่าแบบโจทย์ดีมากอะไรเงี้ย ถ้าคิดตามได้ก็จะรู้สึกเลยว่าแบบได้แนวคิดที่ทำให้แบบคิดโจทย์ได้ไวจริงๆอะเรียนพี่แม็กม.4 เทอม1 เทอม2 แล้วก็ม.5 เทอม1 เทอม2 แล้วก็กสพท3ค่ะ โจทย์พี่แม็กคือดีมาก แล้วก็จะมีทั้งโจทย์ที่เกินเนื้อหาไปบ้าง แต่ก็รู้สึกว่าแนวคิดถึงแม้ว่าโจทย์มันจะยากเกินอะไรเงี้ย ได้เอาแนวคิดไปใช้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพื่อนเรียนพี่แม็กเกือบทุกคนเลย เรียนอาจารย์ธวัชชัยตอนม.4 ชีวะเรียนกับอาจารย์เอกฤทธิ์ตอนม.4 แล้วก็ม.5 ค่ะ รู้สึกว่าอาจารย์เอกฤทธิ์สอนละเอียดมากเลยค่ะ แล้วมีการวาดรูปอะไรเงี้ยทำให้เราเข้าใจได้จริงๆค่ะ เรียนกับอาจารย์เอกฤทธิ์ทั้งออนไลน์แล้วก็สดเลยค่ะ ตอนม.4 เรียนสดแล้วก็ม.5 เรียนออนไลน์ค่ะ สังคมเรียนครูป๊อปเพราะว่าเขาสอนสนุกเนื้อหาก็ละเอียดค่ะ แล้วก็แบบมีเน้นอะไรเงี้ยให้ดี สังคมครูป๊อปเรียนคอร์สเนื้อแน่นแม่นโจทย์ เรียนโกงคำตอบข้อสอบจริงด้วยค่ะ ชอบมากๆ จริงๆ คนอาจจะรู้สึกว่าแบบข้อสอบเก่าทำเองก็ได้อะไรอย่างงี้ แต่รู้สึกว่าคอร์สเนี้ยครูป๊อปเขาแบบสอนแต่ละข้อก็พูดเนื้อหาไปด้วยเหมือนเราได้ทวนไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีการจี้จุดให้ด้วยว่าตรงนี้น่าจะออกนะ สังคมคุณครูในดวงใจนะคะ คือครูป๊อปค่ะ ชอบมากเลย ดีมากๆ รักครูป๊อปมากๆเลยค่ะ ขอบคุณที่ทำให้ได้คะแนนสังคมดีขนาดนี้
รักพี่ป๊อปดิรักพี่ป๊อป
รักพี่ป๊อป ครูป๊อปสิครูป๊อป
เอาแล้ว
หนูอยากเข้าหมอตั้งแต่ตอนเด็กๆเลยค่ะ ตอนเด็กได้ไปเล่นคิสเนีย แล้วแบบหนูได้จับเครื่องมือได้ลองทำอะไรอย่างนี้ ตอนนั้นเหมือนหนูจะไปเป็นเนอร์เซอรี่แล้วก็หมอฟันค่ะ รู้สึกชอบมาก แล้วก็อยากเป็นหมอแต่ตอนนั้นเลย แล้วหนูก็คิดว่าแบบถ้าเป็นหมออะไรเงี้ย ตอนแบบพ่อแม่แก่อะไรเงี้ย หนูก็จะได้ดูแลเองได้ด้วยค่ะ แล้วก็หนูอยากรู้แบบร่างกายตัวเองด้วยว่าแบบมันเป็นอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ค่ะ หนูอยากเข้าหมอจุฬาตั้งแต่แรกเลยม.5 เทอม2ก็เริ่มแบบดูๆไว้ว่าม.6 มันมีอะไรบ้างค่ะ ก็ตอนปิดเทอมหนูก็เก็บเนื้อหาม.6 ก่อน แต่ว่าตอนม.6 เทอม1เขาก็เริ่มแบบมีคอร์สเอ็นอะไรอย่างงี้มาบ้าง บางที่ก็เริ่มมีโจทย์แล้วอะไรอย่างงี้ค่ะ ต้องแบ่งเวลาระหว่างเรียนม.6 แล้วก็ทำโจทย์หรือว่าแบบเก็บเนื้อหาด้วยอะไร ตอนม.6 เทอม2หนูก็เริ่มแบบทำโจทย์ค่ะ เป็นส่วนใหญ่เลย เวลาหนูรู้สึกว่าตัวเองช้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หนูจะคิดว่าแบบ1วันมี 24 ชั่วโมง ถ้าเราอัดยังไงมันก็ต้องทันอยู่แล้วค่ะ <laughs> รู้สึกว่าเพื่อนทำแล้วแบบเราต้องทำแล้วอะไรฟิตมาก
อ๋อไม่นอนไม่นอน นี่ไม่ได้คนเดียวเวลานอน
หนูรู้สึกว่าเพื่อนก็มีผลค่ะ แต่ว่ามันก็อยู่ที่เราด้วย เราก็เป็นส่วนหลักๆเลยค่ะ ถ้าเราดึงตัวเองได้อะไรอย่างเงี้ยก็เราก็จะทำได้ดี แต่ว่าถ้าเรามีเพื่อนดีไปด้วยอะไรอย่างเงี้ย เราก็อาจจะแบบมีการเตือนสติตัวเองให้ไวขึ้น รู้สึกว่าที่บอกว่าเด็กเตรียมต้องติดจุฬาอยู่แล้ว รู้สึกว่าไม่จริงเลยค่ะ เพราะว่าทุกคนก็ต้องพยายามเหมือนกันเพื่อที่จะได้จุฬาเหมือนกันค่ะ ไม่ใช่ว่าแบบเข้าเตรียมแล้วต้องได้จุฬาแน่เลยอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่าตอนสอบเข้าเตรียมหนูจะแบบไม่ได้เครียดเท่าตอนสอบเข้าจุฬาค่ะ เพราะว่าตอนเข้าจุฬาเนี่ยอ่านหนังสือหนักกว่า เพราะว่าแบบเป็นสอบรอบจริงๆแล้ว เพราะว่าตอนเข้าเตรียมเข้ามาแบบโควต้าจังหวัดด้วยค่ะ สำหรับน้องๆที่แบบกำลังทำข้อสอบแล้วคะแนนไม่ดีนะคะ เราก็เคยทำข้อสอบแล้วคะแนนไม่ดีเหมือนกัน แล้วก็แบบรู้สึกแย่มากว่าเราจะอ่านทันหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ค่ะ ก็อยากให้คิดว่าแบบเราก็ตั้งสติ แล้วก็คิดว่า1วันมี 24 ชั่วโมงค่ะ ตั้งใจอ่านต่อค่ะ แบบวางแผนใหม่หมดเลยว่าเราจะแบบเน้นเรื่องนี้เรื่องนี้ที่เรายังไม่ได้อะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็แบบเริ่มอ่านใหม่หมดเลย ถ้าเราเริ่มตอนนี้มันทันแน่ๆ ถ้าน้องๆมีคำถามหรือว่ามีอะไรเพิ่มเติมที่สงสัยนะคะ ก็สามารถทักมาถามพี่ได้นะ ก็ช่องทางการติดต่อก็จะมี IG เหมียวหุย MEAWHUII ค่ะ แล้วก็พี่มี TikTok ด้วยนะ ก็ชื่อเหมียวหุยเหมือนกัน แต่ว่ามี I 3 ตัวค่ะ